สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เอามาที่เรื่องของการช่วยเหลือสังคมกันต่อ
ครับ ก็เป็นเรื่องของธนาคารออมสินนะครับเขาบอกว่ามีการปักทำตัวเองเป็นภารกิจแบบช่วยเหลือสังคมอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ในวันนี้ครับออมสินมีการปักธงภารกิจ ซี เอส วี นะครับสร้างคุณค่าให้สังคมครับ โดยลุยทำธุรกิจใหญ่เพื่อช่วยเหลือพวกกลุ่มคนฐานรากนะฮะเพื่อช่วยประชาชนได้ว่าเขาเรียกว่าได้มากกว่า สิบเจ็ด ล้านคน แล้วก็
ค่ะ
คาดว่ากำไรในปีนี้จะแตะ สามหมื่นสามพัน ล้านบาทครับ
ไม่ขออนุญาตเรียกว่าเป็นธนาคารแห่งตำนานนะเพราะดิฉันนี่ตั้งแต่เด็กยันโตก็ยังออมสินอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
คุณวิทัยค่ะรัตนากรนะคะผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้มีการกล่าวในงานสัมมนานะคะ ซี เอส วี Forum สองพันยี่สิบสาม ภายใต้หัวข้อ อี เอส จี Social Pillar นะคะ Divest ค่ะ สังคมยั่งยืนเพื่อโลกที่ยั่งยืนว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยแหละค่ะจะมุ่งสู่ความเป็นองค์กรธุรกิจเพื่อสร้างคุณค่าทางสังคมหรือว่า ซี เอส วี นะคะซึ่งเป็นการเอาปัญหาเชิงสังคมไปใส่ในธุรกิจของออมสินในทุกมิติเลยจะมีการปรับการทำธุรกิจของธนาคารเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาทางสังคมที่ยั่งยืนมากขึ้นด้วยทั้งนี้ปัญหาเชิงสังคมค่ะปัจจุบันอยู่บนสภาพของการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างเช่นปัญหาคนนะคะจากรากจากฐานรากที่พบว่ามีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายซึ่งใน สิบเจ็ดจุดแปด ล้านครัวเรือนมีกว่า เก้า ล้านครัวเรือนนะคะหรือคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเนี่ยเขามีหนี้มีสินเลยและก็ในจำนวนนี้นะคะมีการกู้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจากที่เคยกู้ไว้ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนบาทเป็น หนึ่งจุดสาม ก็เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
บาทเป็น
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะแล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่พบว่าต้นทุนก็สูงสูงด้วยค่ะ
ครับ โดยคุณวิทัยยังกล่าวนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ธนาคารออมสินเนี่ยได้เข้าไปช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องกว่า หกสิบสาม โครงการครับ ช่วยเหลือประชาชนได้กว่า สิบเจ็ด ล้านคน และสนับสนุนการให้สินเชื่อกว่า แปดจุดห้า ล้านคนนะครับ ผ่านการให้สินเชื่อเรียกว่าเสริมสภาพคล่อง ดูแลอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม สร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และสร้างการเข้าถึงแหล่งทุนเพิ่มขึ้นเป็น สาม ล้านนะฮะ ห้าแสนเก้าหมื่น รายครับ หรือเพิ่มขึ้นกว่า สอง ล้านรายนะครับ สำหรับแนวโน้มผลการดำเนินการนะครับของปีนี้นะครับ คาดว่านะครับธนาคารเนี่ยจะมีกำไรครับ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท สูงสุดกว่าช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นะครับ และเป็นการตั้งสำรองสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ ตั้งแต่ธนาคารออมสินตั้งมานะครับ ซึ่งหากธนาคารไม่แข็งแรงเนี่ยก็ไม่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ครับ และการที่กระทรวงการคลังเปิดโอกาสให้ออมสินนะฮะช่วยคนทำธุรกิจใหญ่เพื่อมาจุนเจือธุรกิจย่อย โดยกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะมีโดยเฉพาะการช่วยเหลือให้ได้ก็เป็นสิ่งที่ต้องการขอบคุณทางกระทรวงการคลังครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นผู้กำกับดูแลนะครับ อย่างไรก็ดีครับ ธนาคารออมสินเนี่ยก็อยู่ระหว่างรอธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจ นอนแบงค์ ครับ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้านะฮะ ก็จะเข้ามาช่วยดูแลสินเชื่อในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรมให้กับลูกค้าฐานรากได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางออมสินเนี่ยฮะปรับเขาเรียกว่าปรับภาพไม่ให้ปรับภาพปรับบทบาทในการทำงานจากเดิมเนี่ยที่เป็นธนาคารที่อาจจะมุ่งเน้นเรื่องกำไรนะฮะก็มาเป็นธนาคารที่มุ่งเน้นเรื่องของสังคมควบคู่กำไร
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ควบคู่การช่วยเหลือประชาชนด้วย
ใช่ คือกำไรอาจจะ อาจจะเท่าเดิมแต่ว่าลงทุนเรื่องของการช่วยเหลือสังคมในเรื่องของเชิงการศึกษาเชิงปัญหามากขึ้นแต่ออมสินก็ทำมาตลอดนะคุณก้อง
ครับ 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 ทำตลอดฮะอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีการตรึงดอกเบี้ยหรือมีการช่วยเหลือกลุ่มคนที่ตกงานอะไรจะไปด้วยสินเชื่อ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ด้วยดอกเบี้ยที่เป็นสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ได้